สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับโอ้โหมืดขนาดนี้กล้องยังโฟกัสไม่ได้เลยนะครับภาพเบลอมากเลยครับอ่ะถ้ามืดขนาดนี้นะครับผมว่าเราควรต้องหาโทรศัพท์ที่มีกล้องที่เป็นอินฟราเรดถ่ายกลางคืนได้มาติดตัวไว้ซะแล้วครับเออไอเดียดีนะครับซึ่งวันนี้ผมค้นพบเจอมานะครับสมาร์ทโฟนเครื่องแรกในโลกที่มี infared night vision ถ่ายกลางคืนได้ครับ yes ฟู ฮ่าฮ่า Infinity อ่าเออผมว่าเปิดไฟก่อนดีกว่านะอย่างนี้มันจะมืดมากเกินไปนะครับผมรู้สึกจะจะวิววิวยังไงก็ไม่รู้นะครับอ่าค่อยยังชั่วหน่อยเมื่อกี้มันก็วิวมากเกินไปนะครับแหมซะมืดเชียวครับอ่ะนั่นแหละครับสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ล่าสุดของผมครับแน่นอนครับว่าถ้าเกิดผมจะมารีวิวสมาร์ทโฟนใหม่เนี่ยมันจะต้องมีของที่เจ๋งที่เฟี้ยวครับไม่งั้นผมไม่เอามาพูดให้เสียเวลาหรอกใช่ไหมครับตอนนี้สมาร์ทโฟนเป็นปัจจัยหกของทุกคนแล้วนะครับตอนนี้ผมรีวิวไปเยอะมากที่เป็น Rugged Phone นะครับคือโทรศัพท์ที่อึดถึกทนนะครับซึ่งสมาร์ทโฟนที่ผมมารีวิวในวันนี้ก็เป็น Rugged Phone แบบนั้นเช่นกันแต่พิเศษก็คือเป็นตัวแรกในโลกที่มีกล้องอินฟราเรดสำหรับถ่ายกลางคืนได้ครับหมายความว่าไม่ต้องมีไฟสักนิดเลยครับเราสามารถเดินออกไปในที่มืดๆแล้วถ่ายภาพมาได้โอ้ ถ้าเพื่อนนึกภาพไม่ออกว่าอินฟราเรดเนี่ยมันคืออะไรก็เคยดูพวกรายการผีไหมครับที่เขาไปตะลุยบ้านผีที่ถ่ายเป็นสีเขียวๆมืดๆอย่างนั้นแหละครับนั่นเลยครับกล้องอินฟราเรดครับซึ่งมันมาอยู่ในสมาร์ทโฟนแล้วครับครั้งแรกในโลกเลยครับ yes ที่สำคัญคือในวันนี้นะครับไม่ได้มาบอกให้ฟังแบบเอาวิดีโอมาดูบอกสเปคเฉยๆนะครับมันอยู่ในมือผมแล้วครับ <laughs> แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ใหม่ล่าสุดนะครับผมยังไม่เคยรีวิวมาก่อนนะครับซึ่งเจ้าสมาร์ทโฟนที่มีอินฟราเรดตัวนี้ก็คือ AGM H สาม ครับ ว้าว ดีใจ อย่ารอช้าเลยครับเรามาแกะกล่องดูข้างในกันดีกว่าครับผมอยากเห็นหน้าตาของมันแล้วครับว่าสมาร์ทโฟนที่ถ่ายอินฟราเรดได้มันจะเฟี้ยวขนาดไหนครับมา เหมือนเดิมครับตั้งแต่ได้มาผมยังไม่เคยแกะสัมผัสยังไม่เคยเห็นเลยนะครับเอามาดูพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับก็นี่ครับเป็นรูปเสือเสือหรือสิงโตน่าจะสิงโตนะครับและมีข้างในเรียกว่า Infared Night Camera ครับว้าวรอบกล่องนี้ก็ไม่มีอะไรต้องดูข้างในนะครับมาเรามาแกะดูกันดีกว่านะครับโอเคมาเรามาดูกันนะครับสัมผัสแรก ฟึบ เฮ้ยโอ้โหว้าวฟึบอืมห่อมาอย่างดีเลยครับนี่โอ้โห ดูจากกล้องแล้วไม่ธรรมดานะครับมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะนี่หู เห็นยังไงครับเรียบหรูดูแพงนะครับโอ้นี่ลำโพงเหรอครับเนี่ยสุดยอดครับลำโพงแบบใหญ่ขนาดนี้เลยแบบเน้นฟังเพลงด้วยแน่ๆเลยนะครับนี่เป็นโทรศัพท์เพื่อความบันเทิงนะครับเนี่ยถ่ายกลางคืนฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> อ่ะมาดูครับดูความกล้องสี่ตัวดิครับโอ้โห มันจะมีตรงช่องกลางเนี่ยจะมีแดงๆอยู่นะผมคิดว่าตรงนั้นแหละน่าจะเป็นห้องอินฟราเรดแบบปล่อยแสงอินฟราเรดเพื่อถ่ายอะไรอย่างนี้นะครับกล้องสี่ตัวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยดูที่สเปคนะครับส่วนตรงนี้เป็นที่สแกนลายนิ้วมือแน่นอนครับโอ้มันอยู่ด้านหลังนะครับนี่ครับแบรนด์ AGM ครับโลโก้ของเขาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะต้องทำความรู้จักไว้เพราะอาจจะได้เห็นอีกหลายรุ่นของเขานะครับมาเรามาดูข้างในกล่องกันดีกว่าครับว่าซื้อมาหนึ่งกล่องเราได้อะไรมาอีกบ้างนะครับ อ่านี่ครับและของทั้งหมดที่ซื้อมาในหนึ่งกล่องนะครับก็มีสมาร์ทโฟนสายชาร์จหัวชาร์จแล้วก็หัวแปลงครับเอาไว้สำหรับใส่หูฟังนะครับเปลี่ยนหัวจาก ยู เอส บี Type C เป็นที่เสียบหูฟังนะเป็นหัวแจ็คกันนะครับอ่านี่ประมาณนี้ครับของพื้นฐานทั้งหมดนะครับทีนี้มาดูรอบๆตัวเครื่องกันดีกว่านะครับอันดับแรกเลยที่ผมบอกไปนะครับตัวนี้ความแตกต่างจากตัวอื่นนะครับก็คือลำโพงใหญ่มากดูดิครับลำโพงขนาดนี้เสียงต้องดีแน่ๆเลยนะครับด้านบนตรงนี้ครับด้านหน้าก็เป็นกล้องอันนี้ก็เป็นรับสายนะครับฟังที่หัวนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์นะแล้วก็มาดูด้านข้างครับอ่านี่มีปุ่มเปิดปิดเครื่องเพิ่มลดเสียงครับแล้วก็ตรงขอบๆนี้จะกันกระแทกเห็นไหมคือมันเป็น rugged phone ด้วยไปในตัวนะครับนี่กันกระแทกไปคำว่าโหลดปุ๊บปึ้งปองแป้งไม่เป็นไรครับ ข้อดีของ Rugged Phone นะครับแล้วก็ด้านซ้ายนี่ปุ่มส้มนี้อะไรนี่ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คืออ๋อรูเสียบชาร์จแบตกับหูฟังนะครับใช่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ด้านล่างเพราะด้านล่างมันทำเป็นลำโพงไปซะแล้วนะครับก็เลยต้องมาเสียบตรงนี้แทนนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นดีไซน์ที่สวยนะเป็นดีไซน์ที่ดูแบบว่าเฮ้ยล้ำสมัยอ่ะมันดูแบบแข็งแรงอ๋อนี่ลำโพงหมดเลยปะเนี่ย วู้ เหมือนจะใช่นะครับเป็นแบบตะข่ายตะข่ายตะข่ายเหมือนลำโพงไม่รู้เดี๋ยวต้องลองดูครับลำโพงรอบทิศทางเลยเหรอสุดยอดกล้องตรงนี้ก็สามตัวเลยถ้าให้เดานะกล้องหลักกล้องอินฟราเรดกล้องไม่ macro ก็เลนส์ไวสองอย่างนะแล้วก็อันนี้เป็นแฟลชนะครับอืมสวยสวยสวยทำดีไซน์มาได้ดีมากเลยนะครับนี่นะนี่แหละครับสำหรับตัวมีประมาณนี้นะครับเรามาดูสเปคของเขาคร่าวๆกันก่อนเลยกันนะครับว่า AGM H สาม นี้คุณสมบัติเป็นยังไงบ้างครับสมาร์ทโฟน AGM H สาม นี่นะครับอันดับแรกเลยที่บอกไปนะครับก็คือเป็นโทรศัพท์ที่มีกล้องอินฟราเรดสำหรับถ่ายกลางคืนตัวแรกนะครับเขาใช้ชื่อว่า Infared Night Camera ครับสามารถถ่ายกลางคืนในที่มืดไม่มีแสงเลยได้ครับหน้าจอแสดงผล ห้าจุดเจ็ด นิ้ว เจ็ดสองศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับตัวกล้องด้านหน้า แปด ล้านกล้องหลังตัวหลัก สิบสอง ล้านเลนส์ macro สอง ล้านและกล้องถ่ายกลางคืนอีกหนึ่งตัวครับหน่วยความจำแรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิกครับแบตเตอรี่ ห้าพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ลำโพงเป็นลำโพงกันน้ำครับสามารถน้ำกระเด็นโดนได้แต่ไม่ได้กันถึงขนาดที่เอาลงไปว่ายน้ำด้วยขนาดนั้นนะครับและระบบปฏิบัติการแน่นอนครับใหม่ล่าสุด Android สิบเอ็ด ครับแล้วก็จะมีเพื่อนๆหลายคนข้องใจในเรื่องของภาษาครับตัวนี้มีภาษาไทยมาให้ครับไม่ต้องห่วงครับคนไทยใช้ได้สบายหรือสะดือโบครับอ๋อลืมบอกไปครับมันเป็น Rugged Phone ครับก็คือกันน้ำกันฝุ่นกันกระแทกตามมาตรฐานสากลเลยครับ ไอ พี หกสิบแปด และ หกสิบเก้า เค นะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวนี้ไม่เหมือน Rugged Phone ก็คือบางและเบามากครับเพราะบางเพียง สิบสอง มิลลิเมตรและหนักเพียง สองร้อยสี่สิบแปด กรัมเท่านั้นครับให้ดูด้านข้างก็ได้ครับนี่ Rugged Phone นะครับ Rugged Phone นี่บางแค่นี้เองเหรอครับเปรียบเทียบกับสมาร์ทโฟนที่ผมใช้อยู่เป็นประจำครับ ดูดิครับ แทบจะไม่ต่างกันเลยครับ Rugged Phone อะไรมันจะบางขนาดนี้ครับอืมและทั้งหมดนี้ครับคือคุณสมบัติคร่าวๆของ AGM H3 ครับ เยี่ยม แล้วจะรอช้าอยู่ใหญ่เล่า เรามาเปิดเครื่องดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เปิดเครื่องครั้งแรกครับ โทรศัพท์ที่มี Infared night camera ครับ นี่ AGM Android นะจ๊ะ อ่า มาครับตรงนี้เราดูความไหลลื่นของโทรศัพท์ดีกว่านะครับ ก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอ๋อก็ตามมืออยู่ไม่มีปัญหาจริงๆโทรศัพท์สมัยเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ เรื่องความไหลลื่นอะไรเงี้ยมันก็เป็นมาตรฐานพื้นฐานอยู่แล้วนะครับเอามาเรามาดูที่กล้องของเราเลยดีกว่านะครับนี่ครับกล้องฟึบตัวนี้เราเน้นที่กล้องนะครับอ่าเป็น photo เป็นวิดีโอมี short video ให้ได้ด้วยนะครับนี่ short video อ๋อมันต่างกับวิดีโอธรรมดายังไงเอออันนี้มาดูเหมือนกันนะครับว่าเหมือนถ่ายแบบ TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะครับเออดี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 วิดีโอมี photo แล้วก็มี portrait ครับมีแค่นี้ครับตัวนี้ตรงกล้องอาจจะไม่ค่อยได้มีลูกเล่นอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับผมว่าเขาเป็นเน้นหลักตรงที่ว่าจะเอาไว้ถ่ายตอนกลางคืนมากกว่านั้นน่าจะเห็นผลมากนะครับอ่ะเราลองดูที่ว่าจะถ่ายกลางคืนนี่ต้องทำยังไงนะครับต้องเปิดตรงไหนเอ่ย เฮ้ยมีระบบกันสั่นให้ด้วยเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ยเฮ้ยเราเปิดไว้ได้เลยอ่าจะได้ถ่ายภาพแบบชัดๆหน่อยนะครับเนี่ย picture size ก็สามารถเลือกได้ครับสิบสองล้าน สิบเอ็ดล้านไล่ลงมาครับลองดูกันนะครับว่าถ้าจะถ่ายกลางคืน นี่ครับ Night Vision Mode ครับเห็นไหม อ่าตรงนี้เพื่อความชัวร์นะเดี๋ยวผมปิดไฟให้ดูเลยดีกว่านะครับเราทดลองแค่ตรงนี้พออันเดียวเลยแล้วมาทดลองอย่างอื่นเลยนะครับมาเรามาดูกันครับอ่ะนี่นะครับนี่ดูภาพห้องผมนะครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟให้หมดเลยนะปึ๊บอ่ะนี่มืดตึ๊บแล้วไม่เห็นอะไรแล้วนะครับเรามาดูกันครับว่ากล้องถ่ายกลางคืนของเราจะเป็นยังไงครับ นี่ดูดิครับเฮ้ย เฮ้ย บ้าน่ะเห็นจริงครับ เฮ้ยมันเห็นได้ไงอ่ะอันนี้คือภาพจากกล้องเพื่อนๆก็เห็นใช่ไหมครับว่าเห็นเป็นรูปเก้าอี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าถ้าผมเอาออกนะ มองไม่เห็นอะไรเลย นี่เพื่อนมองเห็นไหมไม่เห็นเลยครับแต่ถ้าเกิดกล้องมาครับปริ้งเห็นไหม อ่า เฮ้ยสุดยอดครับ เขามันเป็นระบบอินฟราเรดใช้ได้จริงๆด้วยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับอย่างเงี้ยมองไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดมีกล้องส่องมาครับ อ่า อ่า เฮ้ยเจ๋งครับแล้วมันเห็นได้จริงๆอะครับเพื่อนๆดูด้านหลังนี่มันจะมีไฟแดงๆเห็นไหมครับตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวอินฟราเรดนะครับอ่า เดี๋ยวผมเอาภาพที่ถ่ายตอนแบบมืดๆกลางคืนอย่างนี้ให้ดูนะครับอ่ะไอ้ตรงนี้ผมก็มองไม่เห็นด้วยสิใช่ไหมอ่ะลองดูนะครับ อ่าถ่ายได้จริงครับว้าวเราสามารถใช้แบบส่องหมดได้เลยอ่ะโอ้เปิดไฟก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆจะหลอนกันนะครับเราไปดูรูปเมื่อกี้กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่ครับรูปที่ถ่ายอุ้ยอู้เฮ้ยทำไมน่ากลัวจังอ่ะคือเหมือนแบบตัวที่เขาปล่อยแสงอินฟราเรดมามันอาจจะเข้าตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่งั้นเพื่อนๆข้างหลังตรงนี้มันจะเป็นสีแดงสองจุดที่เพื่อนๆเห็นนะใช่ไหมครับตัวนั้นน่ะน่าจะเป็นตัวปล่อยแสงอินฟราเรดมาเพื่อจับภาพอะไรอย่างเงี้ยในในที่ที่ไม่มีแสงกันนะครับแล้วแบบมันเข้าตาไงน่ากลัวปิดปิดปิดไม่เอาน่ากลัวมากเลยอ่ะเอ้ยโอ้โห ถ้าอย่างนั้นก็อินฟราเรดอย่างนี้ถ่ายคนไม่น่าจะ work ครับ มันจะดูแบบเป็นตาแบบหลอนๆน่ากลัว นี่ทำหนังผีได้เลยนะเนี่ย แค่นี้ก็เป็นซอมบี้ได้แล้วอ่ามาไม่ใช้เอฟเฟกต์อะไรเลยครับเออเจ๋งครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมลองถ่ายเป็นวิดีโอดูดีกว่านะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับ มาดูกันครับ
อ่ะนี่ครับเพื่อนๆ นี่คือภาพจากวิดีโอนะครับ นี่คือในห้องของผมครับ กึ่งสตูกึ่งห้องเก็บของอ่ะเฮ้ยโอ้แค่พอภาพเป็นอย่างนี้แล้วกลายเป็นดูน่ากลัวเลยครับเหมือนแบบอ่าผมสมมติให้ดูนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาบุกบ้านร้างครับ ห้องแห่งนี้เหมือนห้องที่ไม่ได้มีการใช้งานมานานนะครับ ดูดิครับ ของรกเต็มไปหมดเลยครับ ดูดิครับว่าเราจะเจออะไรในห้องนี้บ้างครับ <laughs> ผมยังไม่เห็นภาพตัวเองนะครับ แต่ผมว่าต้องน่ากลัวน่าดูเลยครับ เพราะว่าไอ้เจ้าแสงอินฟราเรดเนี่ยเข้าตารับรองแล้วผมว่าต้องเป็นแบบซอมบี้ <laughs> อ่ะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอที่ถ่ายจากกล้องอินฟราเรดตัวนี้นะครับต้องเปลี่ยนอารมณ์ให้น่ารักหน่อยเฮ้ยเฟียวครับ แค่นี้กินขาดเลยครับ ถ้าใครที่ต้องการกล้องถ่ายกลางคืนที่แบบมันไม่เคยมีในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนมาก่อนนะนี่ครับมีแล้วเห็นไหมที่สำคัญราคาไม่แรงด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับอ่าในหน้าเว็บไซต์นี้นะครับปึ้งคือตัวเนี้ยเขายังไม่ได้วางขายครับเขาก็ใส่ราคาลงไปก่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับเขาจะวางขายจริงๆก็คือวันนี้เลยครับวันที่ผมลงวิดีโอนี่แหละครับ ยี่สิบสาม สิงหาครับที่สำคัญคือราคาพิเศษด้วยเพื่อมันมีเวลาแค่ ห้า วันเท่านั้นนะครับคือวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับเพื่อนๆจะซื้อได้ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับเฮ้ยนั้นยังไม่พอครับถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่สั่งซื้อ หนึ่งร้อย เครื่องแรกนะครับจะได้หูฟังบลูทูธของ JBL แถมอีกฟรีๆไปด้วยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียกได้ว่าได้ทั้งลดราคาและได้ของแถมนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ทันใน ห้า วันนั้นครับซื้อหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปครับราคาจะปรับขึ้นเป็น ห้าพันหนึ่งร้อย บาทครับเป็นราคามาตรฐานที่เขาจะขายนะครับอันนี้คือการซื้อผ่าน AliExpress อันนี้คือการอันนี้คือราคาที่ซื้อผ่าน AliExpress นะครับลิงก์ใต้วิดีโอผมนะเข้าไปดูได้หรือถ้าเกิดใครไม่มั่นใจนะครับซื้อผ่านเว็บไซต์หลักของเขาเลยก็ได้นะครับ AGM Official เลยครับเพื่อนๆจะซื้อได้ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญหรือประมาณ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับโดยราคานี้จะมีแค่วันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด สิงหาเท่านั้นนะครับหนึ่งร้อยคนแรกได้หูฟัง JBL ไปเช่นกันครับแล้วหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับราคาจะปรับขึ้นเป็นประมาณ หกพัน บาทครับแต่เพื่อนๆที่ดูผมอยู่นะครับได้รับโค้ดส่วนลดไปทุกคนเลยครับเพียงกรอกรหัสโค้ดว่า ห้าห้าห้า Infinity ครับชื่อช่องผมนั่นเองครับกรอกเข้าไปครับจะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีครับอันนี้คือหมายถึงการสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ Official ของเขานะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าสั่งผ่าน AliExpress มันราคาดีกว่ายังไงถ้าอยากจริงๆก็ซื้อผ่าน AliExpress ก็ได้นะครับนี่นะครับความเฟี้ยวของสมาร์ทโฟนที่มีกล้องอินฟราเรดเครื่องแรกในโลกนะครับแล้วไหนๆผมก็ได้ของเล่นใหม่มาแบบนี้แล้วเพื่อนๆอยากเห็นกลางคืนของอะไรบ้างครับอ่า อยากเห็นกลางคืนของอะไรยังไงบอกมาครับเดี๋ยวผมจัดให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะหาออกไปถ่ายเลยแต่ณช่วงเนี้ยอาจจะออกไปข้างนอกบ้านไกลๆไม่ได้นะครับเพราะว่ามันก็แบบกึ่งกึ่งล็อกดาวน์กึ่งกึ่งเคอร์ฟิวอยู่นะครับออกกลางคืนอาจจะเจอพี่หนวดตั้งด่านอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับเอาแบบของง่ายๆในบ้านก่อนละกันน่าจะเป็นหมาแมวต้นไม้ท้องฟ้าก้อนเมฆอะไรก็ว่าไปนะครับยังไงเดี๋ยวมีแน่นอนครับวิดีโอที่เล่นกับกล้องอินฟราเรดมีของเล่นใหม่แล้วแล้วจะปล่อยหลุดมือไปได้ไงล่ะ <laughs> โอเคครับการแนะนำสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดวันนี้มีเท่านี้นะครับยังไงเราติดตามดูนะครับยังมีอีกเยอะแยะแน่นอนครับสมาร์ทโฟนในโลกเรามันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับมันต้องมีของใหม่ออกมาตลอดเวลาอยู่แล้วครับยังไงเพื่อนๆถ้าไม่อยากพลาดยังไงถ้าเพื่อนอยากจะทันโลกทันยุคทันสมัยเสมอได้รู้จักกับสมาร์ทโฟนที่เฟี้ยวเฟี้ยวเทพเทพอึดอึดถึกถึกนะครับกดติดตามผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ผมไปหาถ่ายกลางคืนก่อนดีกว่าแต่ไม่เอาไปแอบถ่ายคนอื่นนะอย่างนั้นไม่ดีนะน่าเกลียดน่าเกลียด <laughs> โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับสุดยอดกล้องกลางคืน